มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
โอเคจอดแถวกลางหน้า เอ็ม จี สิงหน้า เอ็ม จี เลยนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค หยุดพักก่อนนะ Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค
จีเลยนะครับผมแถวเดียวกันเลยนะ
สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบ
มันพันหนึ่ง ถ้าเกิน ห้าวันวันละห้าสิบ
ไม่นะ สิบเอ็ด ตกพื้นที่พิเศษ
แถวเดียวกับ เอ็ม จี นะเนี่ยครับ สิงครับผม
ตาฉันแล้ว
แถวเดียวกับ เอ็ม จี อะครับใช่แถวเดียวกันนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค Double สี่ ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค ห้า เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ได้ต้อง
Double สิบสอง เสี่ยงดวง ตกพื้นที่พิเศษ ไม่นะ ไม่นะ เก้า เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตาฉันแล้ว Double สิบ เสี่ยงดวง ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค Double สิบสอง ใช้การ์ดป้องกันนะ ใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะแล้ว Double สิบสองเลือกเมืองที่ต้องการได้เลย เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตกพื้นที่พิเศษ ใช้การ์ดป้องกันนะ ใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ ดวงไม่ดีเลยวันนี้ โหยเกือบชนะแล้วเชียว มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค เก้า สี่ ตกพื้นที่พิเศษ ใช้การ์ดป้องกันไหม ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว
ตาฉันแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค สองตกพื้นที่พิเศษ หยุดพักก่อนนะ สิบสอง ไม่นะ สิบสอง
คอยสำเร็จ
ใช้การ์ดป้องกันไหม ใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว